สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ ของท่านพุทธทาสภิกขุกันนะครับ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องความแตกต่างระหว่างสิ่งที่ท่านมองว่าเป็นพระสงฆ์ที่แท้จริง กับกลุ่มคนที่ท่านเรียกว่าคนห่มผ้าเหลือง หรือคนนุ่งห่มผ้าเหลืองนะครับ เป็นคำที่แบบตรงไปตรงมาทีเดียว
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่ท่านพูดถึงบ่อย แล้วก็ค่อนข้างจะท้าทายความรู้สึกของคนในสังคมพอสมควรเลยนะคะ
ครับ เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากข้อเขียนแล้วก็คำบรรยายต่างๆของท่านพุทธทาสเอง ที่ท่านกล่าวถึงเรื่องพระแท้พระเทียมไว้หลายครั้งเลย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะกลั่นเอาแก่นความคิด ความกังวลแล้วก็นิยามของความเป็นพระในมุมมองของท่านออกมาให้ชัดเจนที่สุดครับผม
ค่ะ ท่านพุทธทาสนี่ท่านมักจะมีคำเปรียบเปรยที่แบบเห็นภาพชัดเจนนะคะ ท่านเคยบอกว่าการบวชเข้ามาโดยไม่ได้มุ่งมั่นศึกษา แล้วก็ไม่ได้ลงมือปฏิบัติธรรมจริง ๆ จังๆ เนี่ย ก็ไม่ต่างอะไรกับ มีแต่เปลือกนอก แต่ไร้แก่นในอะค่ะ เหมือนมีแค่รูปทรงภายนอกแต่ข้างในมันกลวงกลวง
อ๋อครับครับเข้าใจเลย แล้วแก่นในที่ท่านพุทธทาสหมายถึงนี้มันคืออะไรล่ะครับ เป้าหมายที่แท้จริงของการบวชในมุมมองของท่านคืออะไรครับ
ท่านจะเน้นย้ำเสมอเลยค่ะว่าเป้าหมายสูงสุดของการเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเนี่ยคือการสิ้นกิเลสสิ้นทุกข์ค่ะ คือหมายถึงการดับเหตุแห่งความทุกข์ในใจเราให้หมดไป ซึ่งมันต้องอาศัยการศึกษาพระธรรมคำสอนอย่างจริงจังนะคะ ควบคู่ไปกับการปฏิบัติภาวนาโดยเฉพาะวิปัสสนา หรือก็คือการฝึกฝนจิตใจให้เห็นความจริงตามที่เป็นอยู่ เพื่อให้เกิดปัญญาเข้าใจธรรมชาติของสิ่งต่างๆอะค่ะ
แสดงว่าท่านมองว่าการบวชเนี่ยไม่ใช่แค่การเปลี่ยนสถานะทางสังคมเฉยๆ หรือว่าเข้ามาเพื่อทำพิธีกรรมต่างๆ เท่านั้น แต่ว่ามันต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆ คือการพัฒนาจิตใจตัวเอง
ถูกต้องเลยค่ะ และนั่นก็นำมาสู่ประโยคสำคัญที่ท่านเคยกล่าวไว้นะคะว่า ผ้าเหลืองนั้นไม่ได้ทำให้เป็นพระ ต้องเป็นพระทำให้ผ้าเหลืองนั้นศักดิ์สิทธิ์ ประเด็นนี้ชี้ให้เห็นชัดเลยค่ะว่า ตัวผ้ากาสาวพัสตร์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ภายนอกเนี่ย มันไม่ได้มีอำนาจวิเศษอะไรที่จะบันดาลให้ใครเป็นพระที่แท้จริงขึ้นมาได้ แต่คุณค่าและความศักดิ์สิทธิ์ของผ้าเหลืองจริงๆน่ะ มันเกิดจากคุณธรรม แล้วก็การปฏิบัติของผู้สวมใส่ต่างหาก ที่มุ่งมั่นตามหนทางแห่งการดับทุกข์ค่ะ
อือหือน่าสนใจมากครับ พอฟังแบบนี้แล้ว ไอ้ประเด็นเรื่องเป้าหมายคือการสิ้นทุกข์ แล้วคุณค่ามันอยู่ที่การปฏิบัติภายในเนี่ย มันทำให้คำพูดที่ว่าผ้าเหลืองไม่ได้ทำให้เป็นพระ มันยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีกนะครับ ว่าแก่นแท้มันอยู่ที่การกระทำแล้วก็สภาวะจิตใจจริง ๆ ไม่ใช่เครื่องแบบเลย
ใช่เลยค่ะ เพราะถ้าขาดแก่นตรงนี้ไปเนี่ยท่านพุทธทาสมองว่าคนห่มผ้าเหลือง หรือผู้ที่บวชแค่เปลือกนอกเนี่ยจะส่งผลกระทบเสียหายต่อพระพุทธศาสนาอย่างมากเลยค่ะ
ผลกระทบที่ว่านี่มีอะไรบ้างครับที่ท่านพุทธทาสท่านเป็นห่วงเป็นพิเศษเลย
หลักๆเลยนะคะ ท่านมองว่าคนกลุ่มนี้ทำให้ภาพลักษณ์แล้วก็ศรัทธาที่ประชาชนมีต่อพระศาสนาเนี่ยมันเสื่อมถอยลง เพราะพอคนเห็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ไม่สำรวม หรือมุ่งแต่เรื่องลาภสักการะ แทนที่จะเห็นแบบอย่างของคนที่ฝึกฝนตนเองเพื่อความหลุดพ้น ก็ย่อมเกิดความคลางแคลงใจเป็นธรรมดา นอกจากนั้นนะคะ ท่านยังมองว่าคนกลุ่มนี้กลายเป็นภาระของสังคมไปอีก
ภาระของสังคม หมายความว่ายังไงครับ
ก็คือต้องอาศัยปัจจัย 4 จากชาวบ้านใช่ไหมคะ แต่กลับไม่ได้ทำหน้าที่ที่แท้จริงของนักบวชในการชี้นำทางจิตวิญญาณ หรือให้ปัญญาแก่สังคม และที่สำคัญมากๆเลยคือ มันบิดเบือนให้คนเข้าใจผิดไปว่า การบวชเป็นเพียงอาชีพหนึ่ง หรือเป็นทางเลือกในการดำรงชีวิตแบบสบายๆ ไม่ต้องทำอะไรมาก ไม่ใช่หนทางปฏิบัติเพื่อการดับทุกข์อย่างแท้จริง
โห ฟังดูเป็นวิกฤตศรัทธาที่มันเกิดจากภายในวงการเองเลยนะครับ แล้วท่านพุทธทาสท่านได้เสนอทางออกหรือว่าแนวทางแก้ไขปัญหานี้ไว้ยังไงบ้างครับ
ท่านเสนอทางออกที่ก็ตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็เน้นกลับไปสู่พื้นฐานเลยค่ะ คือพระสงฆ์ต้องกลับไปยึดมั่นในหลักการดั้งเดิมอย่างเคร่งครัด ข้อแรกเลยก็คือต้องศึกษาพระธรรมวินัย ซึ่งก็คือคำสอนและข้อปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าวางไว้นะคะ ต้องให้เข้าใจอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่ท่องจำเฉยๆ ข้อ 2 คือต้องลงมือปฏิบัติค่ะ ทั้งสมาธิและวิปัสสนาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อขัดเกลาจิตใจตัวเองจริง ๆ ข้อ 3 คือต้องดำรงชีวิตอย่างสมถะ เรียบง่าย ไม่ฟุ้งเฟ้อ ไม่ยึดติดในวัตถุหรือลาภยศต่างๆ และสุดท้ายที่สำคัญมากคือ ต้องเป็นธรรมทายาทที่แท้จริงค่ะ
คำว่าธรรมทายาทในความหมายของท่านพุทธทาสนี่ขยายความได้ว่ายังไงครับ น่าสนใจครับคำนี้
หมายถึงผู้ที่สืบทอดธรรมะค่ะ คือสืบทอดแก่นแท้ของคำสอนและปัญญา ไม่ใช่แค่สืบทอดตำแหน่งหรือรูปแบบพิธีกรรม สถาบันอะไรพวกนั้น แต่ต้องเป็นผู้ที่เข้าใจ แล้วก็สามารถถ่ายทอดสาระสำคัญของพระพุทธศาสนา คือหนทางแห่งการดับทุกข์ได้จริง ๆ เป็นผู้สืบทอดปัญญาไม่ใช่แค่สืบทอดเปลือกนอกนะคะ
อ๋อ เข้าใจชัดเจนเลยครับ มันเชื่อมโยงกลับไปที่จุดเริ่มต้นทั้งหมดเลยนะฮะ เหมือนที่ท่านเปรียบเทียบไว้อย่างคมคายมากๆว่า การบวชโดยไม่มีการศึกษาและปฏิบัติเนี่ย ก็เหมือนตุ๊กตาห่มผ้าเหลืองที่ไร้ชีวิตจิตใจของพระแท้ ซึ่งมันสะท้อนความปรารถนาของท่านจริง ๆ ที่ต้องการเห็นการปฏิรูปพุทธศาสนา ให้กลับคืนสู่แก่นแท้คือ การรู้แจ้งเห็นจริงในธรรม ไม่ใช่แค่ความเชื่อหรืองมงาย
ใช่ค่ะ สรุปได้ว่าหัวใจสำคัญในทัศนะของท่านพุทธทาสคือการเรียกร้องความจริงแท้ในการดำเนินชีวิตของนักบวชนั่นเองค่ะ ท่านเน้นย้ำความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงจากภายในจริง ๆ ผ่านการศึกษา การปฏิบัติที่นำไปสู่ความเข้าใจธรรมะอย่างแท้จริง มากกว่าจะไปให้ความสำคัญกับสถานะ สัญลักษณ์ หรือรูปแบบภายนอกเพียงอย่างเดียว
ซึ้งมากๆของท่านพุทธทาสเลยนะครับ แล้วก็อดไม่ได้จริง ๆ ที่จะเกิดคำถามชวนคิดส่งท้ายขึ้นมาว่า แนวคิดเรื่องความแตกต่างระหว่างการสวมเครื่องแบบ หรือการมีสถานะภายนอก กับการเป็นเนื้อแท้ของบทบาทนั้นๆเนี่ย มันอาจจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวงการสงฆ์ก็ได้นะครับ เราอาจจะลองนำไปพิจารณาในบริบทอื่น ๆ ของสังคมได้ไหม เช่น ในสถาบันต่างๆ หรือบทบาทหน้าที่อื่น ๆ ที่บางทีสัญลักษณ์ภายนอกหรือตำแหน่ง มันอาจจะกำลังบดบัง หรือทำให้เราหลงลืมเนื้อแท้ หรือแก่นสารที่สำคัญจริง ๆ ที่อยู่ข้างในไปหรือเปล่า ก็นับว่าเป็นคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดต่อดูกันนะครับ
ਕੁੱਟ ਬਾਜਰਾ ਮੈਂ ਕੋਠੇ ਉੱਤੇ ਪਾਨੀਆਂ, ਹਾਏ ਵੇ ਮੇਰੇ ਹਾਣੀਆਂ ਮੈਂ ਕੋਠੇ ਉੱਤੇ ਪਾਨੀਆਂ, ਹਾਏ ਵੇ ਮੇਰੇ ਹਾਣੀਆਂ ਮੈਂ ਕੋਠੇ ਉੱਤੇ ਪਾਨੀਆਂ।